ไม่สวัสดีครับนกไม้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาทำอะไรคะ
มาไม่
Was machst du?
ไม่
Jetzt, gib mal her.
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อากาศดีก็เลยมาตัดไม้ค่ะ ปิดหูแหละ <laughs> เอาปิดหู เตรียมตัวปิดหู ปิดหู เอาแลนหนี้อีก <laughs> ปัญญานเสียง ปัญญานเสียงเครื่องตัดไม้ คักเด้ พี่หยองกำลังตัดไม้นะคะ น่ะ หลบพี่กายหน่อย พี่กายขนมาแล้วอันนี้มี รูปหล่อ รูปหล่อมาช่วยนะคะวันนี้ อันนี้พี่กายค่ะ ครับรูปหล่อ พอแล้ว
Papa,
<laughs>
Was ist?
hast du mal einen Baum absägen?
Der Baum liegt doch schon.
Der Baum hat schon gesägt.
Einen großen Baum!
Ah. Ja, ein großen Baum, Papa nicht alleine. Das ist von Stadt. Stadt muss selber. Papa nur den, wo die liegen. Also. Achtung, พี่กายคอม <laughs> ก็จะไปเก็บทางนู้นไอ้น้องนั่งกายมันอยากนั่งเอาขึ้นเร็วๆขึ้นไป อีวาซิส
Das ist eine Ameise.
อาไมเซอ๋อมดมันมีแมงตะกี้ไม่ซิเซน Guck, พี่กายhat schon weg. Hoch. Also. <laughs> อายกับน้อง อายกับน้องค่ะ พี่คนโตนะคะ Festhalten แก ว้า <laughs> ของไหม้ ของไหม้ล่ม <laughs> ไปต่อถึงสามีก็ไปตัดฝั่งนู้นแล้วค่ะ แม่ก็เดินตาม ตัดก่อน ตัดฝั่งนู้นนะคะ นั่งรอก่อน อันนี้นะคะเป็นไม้เศษนะคะที่มาตัดกันไม่ใช่ไม้เป็นต้นนะคะเราซื้อที่เป็นเศษไม้เล็กๆเนี่ยนะคะ เศษก็มีใหญ่แน่น้อยแน่ แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่ๆที่อยู่ข้างนอกอันนั้นเราไม่ได้ซื้อนะคะ เราซื้อที่เป็นเศษเป็นกิ่ง ค่ะเพราะว่า ราคามันถูกกว่ากันนะคะ ถ้าเป็นต้นนู้นโอ ก็แพงน่าดูค่ะคงจะเป็นพันยูโรเนาะ ถ้าซื้อเป็นเศษแบบนี้ถูกค่ะถูกมาก ก็ซื้อแบบนี้ดีกว่านะคะ ซื้อเป็นกิ่งเป็นต้นแบบนี้ ก็เหมือนเราซื้อกิ่งไม้นะคะ กิ่งที่เขาไม่เอานะคะ กิ่งอันนี้ที่เขาไม่เอาแบบนี้ค่ะอันนี้ของเรานะคะ ที่มาตัดไว้ ส่วนเป็นต้นเป็นลำใหญ่ๆเขาจะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์นะคะก็จะเป็นพวกบริษัท เขาจะซื้อหรือว่า คนที่เขาต้องการเยอะๆเขาซื้อแล้วเขาก็ไปทำไม้ขายนะคะก็จะซื้อแบบนั้น แบบนี้ก็ขายได้ค่ะแต่ราคาถูกแต่เราไม่ได้ทำขายนะคะเราทำไว้ใช้เอง เนี่ยค่ะที่สามีตัดออกเมื่อกี้นี้นะคะ ทั้งป่านี่เป็นของเราหมดเลยนะคะ เราจะตัดไปเรื่อยๆค่ะ ที่เป็นเศษที่ต้นไม้ที่เขาตัดลงมาเยอะๆเนี่ยค่ะ ป่าแถบนี้นะคะ ยาวลงไปถึงข้างล่างนู่นนะคะ ที่เรามาดูกันคือ เป็นของเราค่ะ แต่ว่า ก็จะมีเป็นโซนเป็นโซนนะคะ ก็คือของเราเบอร์หนึ่ง ของเราเบอร์หนึ่งจากข้างหน้าถึงข้างหลังอ้อมไปนู่น แล้วก็ เลยไปก็จะเป็นเบอร์2เบอร์3นะคะ เบอร์2เบอร์3ก็เป็นของคนอื่นนะคะ แต่ของเราเบอร์หนึ่ง ค่ะ เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปตัดไม้ จากที่เรา หยุดตัดไม้มาเกือบ4ปีนะคะ เพราะว่าเมื่อ3ปีกว่าที่แล้วนะคะ เราตัดเยอะมาก แล้วมันไม่มีที่เก็บในบ้านนะคะ ก็ ต้องรอให้ของเก่าหมด แล้วก็ ตัดใหม่นะคะ เพราะว่าเราทำไว้เยอะมาก ก็พอดีช่วงนี้ก็ เป็นช่วง ตัดไม้พอดี เราก็เริ่มตัดอีกทีนะคะ เพราะว่าไม้เนี่ย พอเราตัดแล้วเราก็ต้อง ตากให้แห้งก่อนที่เราจะเอาไปใช้ได้ มันตากประมาณปีถึง2ปีค่ะ ถึงจะใช้ได้นะคะ เพราะเป็นไม้สดนะคะ ต้องไปผ่าซีกแล้วก็ ผึ่งไว้ก่อนที่เราจะเอาไปใช้นะคะ เพราะว่าของเก่าเราก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ ใช้ได้อีกประมาณ อีกหนึ่งหนาวนะคะ ก็คือปีหน้า ของเก่าก็ใช้ปีหน้าได้อีกนะคะ เพราะว่า ปีต่อไปก็ต้องใช้ไม้ที่เราตัดไว้ เพราะว่าเราต้องตากแห้งไว้ค่ะ ก็คือเตรียมของ ปีต่อไปนะคะ ค่ะ เนาะ อันนั้นก็ คือรถของเราที่จะใช้ขนไม้นะคะ เนาะ ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ